มารีวิวสวนยาง เอฟ ซี นะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพิ่งใช้ดินหมักอาจารย์ต้นทาไปหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละ นะอันนี้ยางมีดที่ ที่สองนะครับกรีดวันนี้มีดที่สอง ไหลตามมีดเลยนะครับ เนี่ยรอยขาวๆสีดินดินนะครับ ทาดินหมัก อันนี้ดูดิถ้วยนี้ได้ใช้สองถ้วยเลยคว่ำเลยเนี่ย ดูมันต้นใหญ่นะครับหน้าต่ำ เป็นยางไฟไหม้นะครับ ดูนะฮะ มันสิบุล้นบ่เดี๋ยวหาถ้วยมาเปลี่ยนบ่
บอก ไม่ว่าโทษแต่นั้น
เอาถ้วยตัวนี้มาเสือเนาะ เป็นภาษาภูไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็กรีดบาทนะครับคนอื่นกรีดนะครับ น้องชายคนกรีดกรีดครับเป็นเจ้าของเองกรีดเองนะครับ ไหลตามมีดเลยนะครับดู เป็นยาง หน้าที่สามแล้วนะครับยางยี่สิบปีแล้ว เป็นยางไฟไหม้ด้วยนะครับที่สำคัญ ยางไฟไหม้ ฟื้นฟูได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เนี่ย
ตูดติด
ให้ดูบรรยากาศมัน ปีนี้ได้ใส่ปุ๋ยไหมครับ
จัง
ยัง <laughs> ก็อย่างว่านะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ ธรรมดาก็กรีดไปก่อน ปีนี้ก็กรีดประมาณนี้บ่ ประมาณนี้เนาะ
อืมเพิ่งกรีดลงมา
กรีดช่วงนี้ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยเหรอครับ
ไม่ได้ใส่แม้แต่กระสอบเดียว
แม้แต่กระสอบเดียวปุ๋ยคอกได้ใส่ไหมก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
ก็ธรรมชาตินะครับ มัน ตามเศรษฐกิจ <laughs> แต่ใช้ดินหมักกับน้ำหมักอาจารย์ต้น ก็ดีนะครับน้ำหมักนี่เคยพ่นครั้งหนึ่งมั้ง นานนานมาแล้วปีที่แล้วนะเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ เอ่อปีนี้ทาดินหมักน่าจะครั้งสองครั้งนะครับ เป็นญาติญาติกันนี่แหละครับ เป็นญาติญาติกันให้มาลองใช้ดูครับ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อหานะครับเพราะว่าให้ลองเปิดใจดูครับสวนข้างๆกัน ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีไม่มีตังค์เราก็ต้องใช้ตัวช่วยอย่างน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นแล้วก็ดินหมักนี่นะครับ เราต้องประหยัดเซฟไปนะครับ
อืมไม่ฮะตัวนี้
เป็นยาง หน้าที่สาม มันก็หมดแล้วนะครับต่อไปก็ ต้องมาขึ้นสามเปลือก แต่ก็เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้กรีดก็พอมีอยู่ เพราะว่ากรีดต่ำ
โอ้ครับ
เอาดินลงแล้ว
อืม
ปวกครับปวก รอยดินที่ทาทาอยู่นะครับนะ ให้ดูใกล้ๆก็ได้ครับ ดูน้ำยางไหล แล้วสวนนี้เขาไม่ได้ใช้ยาเร่งด้วยนะครับ สังเกตหน้ายาง ธรรมชาติอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้มีตัวช่วยยาโล่งยาเร่งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ช่วยอะไร
ลุงอ้วน แล้วปุ๋ยก็ไม่มี
ปุ๋ยก็ไม่ใส่
<laughs> แล้วก็ให้ดู พัฒนาการนะครับ ดูจำนวนท่อน้ำยาง กรีดก็ไม่ได้เอาออกเยอะนะครับ การใช้ดินหมักแล้วก็น้ำหมักอาจารย์ต้น กรีดบางๆก็ถึง ชั้นน้ำแล้วครับ ก็กรีดบางแล้วก็ ก็เซฟรู้ใช้ทาไปสักสองครั้งใช่ไหมลุงอ้วน
ครับ
แล้วดูดูบางกรีดบางมาก เป็นยางหน้าสามบางที บางเจ้าก็ไม่ค่อยออกก็มีนะ เพราะว่า ท่อน้ำยางมันขวางหมดนะครับลุงอ้วน อันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แต่ปีหน้าอยากให้ใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ากลัวมันดูเนี่ยใบมัน มันเล็ก ใบมันเล็กลง ดูสีดินหมักนะฮะ เปลือกมันจะนิ่มมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดยางมันหยดนะ
ถูกคุณ เรา เวียนหน้าเราทางคุณไว้
อืม
เรื่องนี้อันนั้นปานนี้เลย
ดูเม็ดยางเม็ดใหญ่ครับ พ่นน้ำหมัก สูตรสองอาจารย์ต้นแล้วก็ทาดินหมัก แต่พ่นเนี่ยรอบนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้พ่นนะรอบล่าสุดเนี่ย แต่ทาดินหมักก็ ให้ ลุงอ้วนเขามาลอง นะฮะ สวนใกล้ๆกันนี่แหละ เพราะว่าลุงอ้วน ไม่มีตังค์ใส่ปุ๋ยก็ <laughs> หัวเราะ ก็มาลองอันนี้ดู อย่างน้อยก็ช่วยได้ โอเคมันอาจจะไม่ใช่อาหารหลักนะฮะ น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นดินหมักเนี่ยมัน ดินหมักอาจารย์ต้นเนี่ยไม่ใช่อาหารหลัก แต่ก็ ก็พอช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ เซฟตังค์นะฮะ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ มันควรจะ ควบคู่กันไปนะครับ อย่างที่หลายๆคลิปบอกนะครับ ถ้าเป็นอาหารคนก็ น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นก็เปรียบเสมือนวิตามินรวมนมหรือนมเปรี้ยวนะครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอก ก็เปรียบเสมือนข้าวเหมือนปลานะครับสำหรับคนนะครับ ควบคู่กันนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับ ปีนี้ไม่ได้ใส่อย่างน้อยปีหน้าก็ควรใส่ไม่งั้นใบมันจะยอดเยืดมันก็จะไม่พุ่งนะฮะ เนี่ยฮะ หยดไม่นานนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแค่นั้นแหละ ใช้ดินหมักน้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้น แต่มันจะได้เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ดูนะฮะ ผมจะให้ดูเนี่ยมันจะเม็ดใหญ่มากนะครับ หน้ายางก็สร้างไว้นะครับ ดู เพิ่งทาไปสองครั้ง แล้วเปลือกนิ่มนะฮะ นี่นะฮะ เปลือกนิ่ม ก่อนหน้านี้นะต้องกรีดหนานะถึงจะชั้นน้ำก่อนเนี่ยดูผมให้ดูเก่าๆใช่ไหม ก่อนหน้านี้ผมสังเกตดูก่อนจะมารีวิวผมก็มาดูอยู่นะครับ ว่าพัฒนาการ ก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไง ก็เลยมาให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ข้อดีการใช้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นยางเปลือกบาง มันก็จะไปขยายท่อ น้ำยางได้เยอะนะฮะกลายเป็นว่าเราจะประหยัดประหยัดเราก็จะกรีดบางๆก็ถึงชั้นน้ำแล้วนะครับ ข้อดีการใช้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นแล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะครับ ประหยัดหน้ากรีดนะครับว่าง่ายๆขอบคุณครับ เอฟ ซี ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ